สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่เครือข่ายนักพัฒนาในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและจังหวัดสตูลดังนี้ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีผสมเทียมโคนายเอกสิทธิ์เขียวจันทร์บ้านเลขที่ สี่ หมู่ที่ สาม บ้านป่าไร่ตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีผสมเทียมโคนายอิบรอเฮงเจ๊และบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับสอง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลแม่ลานอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีและจัดกำลังพลชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่เครือข่ายนักพัฒนาในพื้นที่จังหวัดสตูลดังนี้ จัดชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่นายฮายีนายันเตาะวะโต เกษตรกรผู้เลี้ยงโค ฉีดวัคซีนเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันในโคกระบือจำนวนสองตัวณบ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าเรือ อำเภอท่าแพจังหวัดสตูลผสมเทียมโคจำนวนหนึ่งตัวน้ำเชื้อพันธุ์กำแพงแสนและฉีดวัคซีนเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันในโคกระบือจำนวนสองตัวของนายอุสมานดินนุ้ยบ้านเลขที่ ห้าร้อยสาม หมู่ที่ สาม ตำบลเขาขาว อำเภอละงู จังหวัดสตูลพร้อมกันนี้ยังประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้เครือข่ายนักพัฒนาฉีดวัคซีนและให้ความรู้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สอบถามความเป็นอยู่ปัญหาความเดือดร้อนและประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของหน่วยและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ